มีเงิน หนึ่ง ล้านเย็นๆลงทุนอะไรดี คลิปนี้ invest tomorrow dot com จะนำแนวทาง ห้า แนวทางสำหรับท่านที่มองหาการลงทุน และโดยเฉพาะท่านที่พอจะมีเงินเก็บหรืออยากจะลงทุนปริมาณ หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยมีอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับ สำหรับอย่างแรก ในการลงทุนก็อยากให้ลองไปดูในโหมดที่เป็นกลุ่มของหุ้นนะฮะ สำหรับการลงทุนในหุ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่ได้รับความนิยมสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว เมื่อคุณซื้อหุ้น คุณกำลังซื้อ ชิ้นส่วนเล็กๆของความเป็นเจ้าของในบริษัทเหล่านั้นครับ เมื่อมูลค่าของบริษัทเพิ่มขึ้น มูลค่าการลงทุนของคุณก็เพิ่มขึ้นโดยเช่นกัน อย่างไรก็ตามครับ สิ่งสำคัญก็คือต้องทราบว่าในตลาดหุ้นมีความผันผวน และมูลค่าการลงทุนของคุณก็อาจผันผวนอย่างมากในระยะสั้น กลยุทธ์หนึ่งสำหรับการลงทุนในหุ้นคือการเลือกบริษัทที่จะลงทุน นี่อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่มีความเข้าใจในตลาดเป็นอย่างดี และเต็มใจที่จะทำการวิจัยก่อนลงทุนในบริษัทเหล่านั้น สิ่งสำคัญ ต้องทบทวนงบการเงิน ทีมผู้บริหาร และแนวโน้มอุตสาหกรรม บางบริษัทอาจจ่ายเงินปันผล ซึ่งสามารถสร้างรายได้อย่างเสมอเสมอ อีกกลยุทธ์หนึ่งในการลงทุนในหุ้นคือการลงทุนในกองทุนรวม หรือกองทุนรวมที่มีการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ ที่เป็น อี ที เอฟ หรือ อี เอ็ม เอฟ เป็นกองทุนรวม เงินจากนักลงทุนหลายราย และก็ลงทุนในตลาดหุ้นที่มีความหลากหลาย สิ่งนี้อาจช่วยกระจายพอร์ตโฟลิโอของคุณ และลดความเสี่ยงได้ การวิจัยผลประกอบการ ค่าธรรมเนียม และทีมผู้บริหารของกองทุนเป็นปัจจัยสำคัญก่อนตัดสินใจในเรื่องของการลงทุน เพราะถ้าท่านไหนสนใจเรื่องของหุ้นก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะฮะ นี่เป็นแค่หนึ่งแนวทาง อย่างที่สองครับ ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ครับ อสังหาริมทรัพย์ครับ สามารถที่จะเป็นตัวเลือกในการลงทุนที่ยอดเยี่ยมนะฮะ สำหรับผู้ที่ต้องการสร้างรายได้แบบพาสซีฟและสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว เมื่อคุณลงทุนในในอสังหาริมทรัพย์ คุณจะได้รับรายได้จากค่าเช่า และยังได้ประโยชน์จากการ แข่งค่าขึ้นของราคาของสินทรัพย์เมื่อเวลาผ่านไป กลยุทธ์หนึ่งครับในการลงทุนอสังหาคือการซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อให้เช่า สิ่งนี้อาจสามารถสร้างรายได้ที่มั่งคั่งและให้ สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีด้วย อย่างไรก็ตามครับ สิ่งสำคัญคือต้องทราบว่าการเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ ไม่ใช่ให้เช่าเพียงอย่างเดียวครับ อาจจะใช้ในเรื่องของมีค่าใช้จ่ายนะครับ เรื่องของค่าซ่อมบำรุงค่ารักษาค่าซ่อมแซม สิ่งสำคัญคือต้องทำการเลือกนะอสังหาที่ตั้งอยู่ในพื้นที่หรือทำเลที่ต้องการ และก็มีความต้องการเช่าสูงไม่อย่างนั้นแล้ว เราทำมาแล้วเนี่ยไม่มีคนเช่าก็ขาดทุนอีก กลยุทธ์ในเรื่องของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์อีกประการหนึ่งคือการลงทุนในกองทุนที่เป็น trust นะครับ เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือ REIT นั่นเอง เป็นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่มีความหลากหลายและก็สามารถนำความหลากหลายเนี่ยมาเพิ่มสภาพคล่องการวิจัยและก็ผลในเรื่องของการดูเรื่องของผลการดำเนินงานค่าธรรมเนียมและก็ทีมบริหารของกองทุนกองทุนที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับต้องพินิจพิจารณาก่อนที่จะลงทุนในตลาดนี้นะครับ ถ้าท่านสนใจเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ ตัวต่อมาครับก็คือการลงทุนในกองทุนรวมนะฮะกองทุนรวมครับเป็นทางเลือกการลงทุนยอดนิยมนะสำหรับผู้ที่ต้องการกระจายพอร์ตการลงทุนและก็ลดความเสี่ยง เมื่อคุณลงทุนในกองทุนรวมครับคุณกำลังรวมเงินของคุณกับนักลงทุนรายอื่นด้วยฮะเพื่อลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายเช่น หุ้นพันธบัตรและก็อสังหาริมทรัพย์ครับ กลยุทธ์หนึ่งครับในการลงทุนกองทุนรวมคือการเลือกกองทุนที่สอดคล้องกับเป้าหมายการลงทุนและก็การยอมรับความเสี่ยงของคุณด้วย การวิจัยผลประกอบการในเรื่องของการดำเนินงานค่าธรรมเนียมและทีมผู้บริหารของกองทุนเป็นสิ่งสำคัญก่อนตัดสินใจลงทุนนะฮะ กองทุนบางแห่งอาจจะมีข้อจำกัดการลงทุนบางขั้นตอนนะครับน้ำหนักของการลงทุนขั้นต่ำด้วยดังนั้นครับสิ่งสำคัญคือต้องตรวจสอบสิ่งเหล่านี้ก่อนตัดสินใจ และที่สำคัญครับอีกหนึ่งกลยุทธ์สำหรับการลงทุนกองทุนรวมครับก็คือการเลือกลงทุนเรื่องของที่เป็น Robot Advisor นะครับหรือเรื่องของตัว robot Robo นะที่เป็นแพลตฟอร์มการลงทุนออนไลน์นะที่มี อัลกอริทึมที่สามารถกระจายนะการสร้างพอร์ตให้หลากหลายนะนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นลงทุนและก็ไม่มีเวลาหรือความเชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดการพอร์ตของตัวเองนะการลงทุนในกองทุนรวมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเราใช้ผู้เชี่ยวชาญมาบริหารเงินของเรานะครับ ตัวต่อมาครับอันที่สี่ก็คือการลงทุนในธุรกิจ การลงทุนในธุรกิจครับก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีนะสำหรับผู้ที่มองหาผลตอบแทนสูงและมีศักยภาพในการเติบโตเป็นอย่างมากเมื่อคุณลงทุนในธุรกิจครับคุณกำลังมองหาเงินลงทุนเพื่อแลกกับสัดส่วนนะในบริษัทเหล่านั้นนะซึ่งสามารถทำได้โดยการซื้อหุ้นของบริษัทหรือการให้กู้นะฮะกลยุทธ์หนึ่งครับในการลงทุนธุรกิจคือการเลือกธุรกิจที่สอดคล้องกับความสนใจของคุณและความเชี่ยวชาญของคุณตัวอย่างเช่นหากคุณมีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมทางด้านเทคโนโลยีฮะคุณก็อาจจะลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพ ที่กำลังพัฒนาเทคโนโลยีใหม่แล้วก็วิทีมวิจัยเนี่ยทีมผู้บริหารทางด้านการเงินแล้วก็แนวโน้มอุตสาหกรรมครับก่อนจะตัดสินใจนะเป็นเรื่องสำคัญนะที่ต้องพินิจพิจารณานะฮะ อีกหนึ่งกลยุทธ์ครับ สำหรับนักลงทุนก็คือการลงทุนผ่านแพลตฟอร์มการลงทุนที่เป็นตัว crowdfunding นั่นเองนะช่วยให้ผู้ประกอบการเองเนี่ยสามารถระดมทุนจากนักลงทุนหลายรายจำนวนมากได้ นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะสำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพหรือธุรกิจขนาดเล็กที่อาจจะไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนแบบเดิมๆได้นะเพราะถ้าท่านสนใจธุรกิจไหนนะก็ลองไปศึกษานะครับแล้วก็ลองไปพูดคุยเจรจาหรืออาจจะลงทุนลักษณะของที่เป็นตัว crowdfunding ก็ได้ ตัวสุดท้ายครับสำหรับการลงทุนนะท่านที่มีเงิน เย็นๆหนึ่งล้านบาทนะครับนั่นก็คือการลงทุนในตลาดสกุลเงินหรือลงทุนใน Forex นั่นเองนะฮะ Forex ครับคือการเทรดอัตราแลกเปลี่ยนที่เป็นตัวเลือกการลงทุนยอดนิยมนะสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างกำไรระยะสั้น เมื่อคุณลงทุนใน Forex ครับคุณก็อาจจะกำลังซื้อขายสกุลเงินในตลาดโลกมูลค่าของสกุลเงินครับสามารถผันผวนได้ตามปัจจัยต่างๆเช่นตัวบ่งชี้ทางด้านเศรษฐกิจนะฮะเหตุการณ์ทางด้านการเมืองและความเชื่อมั่นทางด้านของตลาดนะการลงทุนนี้ฮะกลยุทธ์หนึ่งที่เขาใช้กันนะครับก็คือการใช้ตัวโบรกเกอร์โบรกเกอร์ Forex นะครับก็จะให้เราสามารถเข้าถึงในส่วนของตลาด สกุลเงินทั่วโลกเลยนะฮะแล้วก็เสนอแพลตฟอร์มในการซื้อขายที่อนุญาตให้คุณซื้อแล้วก็ขายสกุลเงินสิ่งสำคัญครับคือต้องเลือกโบรกเกอร์ที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็มีค่าธรรมเนียมต่ำนะแล้วก็มีประวัติที่ดีนะ อีกหนึ่งกลยุทธ์ครับสำหรับการลงทุนในตลาด Forex ครับก็คือการใช้ตัวระบบการซื้อขายแบบอัตโนมัติครับระบบเหล่านี้ครับก็จะใช้อัลกอริทึมในการวิเคราะห์แนวโน้มของตลาดแล้วก็ทำการซื้อขายโดยอัตโนมัติครับนี่ก็อีกก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาหรือความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบตลาดนะครับหรือการซื้อขายของตนเองนะนอกเหนือจากการใช้ตัวระบบแล้วครับยังมีกระบวนการที่เขาเรียกว่าการทำตัว Copy Trade นะซึ่งท่านสามารถ Copy คนที่เขาเทรดเก่งๆนะฮะท่านก็เข้าไปดูนะครับว่า แต่ละท่านเนี่ย ที่เราสนใจเขาเทรดแล้วก็ได้อัตรา ชนะหรืออัตราวินเนี่ยเท่าไหร่นะผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับแต่แน่นอนครับท่านไปจับเขานะเขาก็ขอส่วนแบ่งจากกำไรที่เราลงทุนด้วยนะครับท้ายสุดครับการลงทุนนะมีความเสี่ยงนะสิ่งที่เราต้องพินิจพิจารณาในทุกๆการลงทุนครับต้องดูดีๆอย่างเช่นเรื่องหุ้นครับสิ่งสำคัญต้องพินิจพิจารณาเรื่องของตัว บริษัทนะครับฐานะทางด้านการเงินนะศักยภาพของการเติบโตแล้วก็ทีมผู้บริหารครับกรณีที่เราลงทุนนะอสังหาครับสิ่งสำคัญในการเลือกนะฮะ เลือกพื้นที่อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเสี่ยงนะครับการลงทุนในกองทุนรวมครับสิ่งสำคัญก็คือประวัติประวัติของการดำเนินงานค่าธรรมเนียมแล้วก็ทีมผู้บริหารของกองทุนนะถ้าท่านสนใจลงทุนในธุรกิจนะตรงนี้ก็ต้องศึกษานะทีมผู้บริหาร ทางด้านการเงินด้วยนะแล้วก็แนวโน้มอุตสาหกรรมก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับและสุดท้ายครับความเสี่ยงในตลาดที่ตัว Forex นะท่านก็ควรเลือกโบรกเกอร์ที่มีชื่อเสียงนะครับธรรมเนียมต่ำและก็มีประวัติที่ดีนะสรุปนะฮะ การลงทุน ด้วยเงิน หนึ่ง ล้านบาทนะครับ อาจจะเป็นโอกาสที่ดีนะสำหรับ บุคคลทั่วไปนะที่ท่านมีเงินเก็บแล้วก็ที่อยากจะสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว แล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายทางด้านการเงินครับ เมื่อเลือกลงทุนแล้วครับ สิ่งสำคัญคือต้องพินิจพิจารณาถึงเป้าหมายการลงทุนของท่านด้วยครับ การยอมรับความเสี่ยงและความเชี่ยวชาญของคุณด้วยครับ การกระจายพอร์ตโฟลิโอของคุณและตัวเลือกการลงทุนที่มั่นคง จะช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสประสบความสำเร็จได้นะครับ ฝากกดติดตามช่อง Invest Tomorrow ไว้ด้วยนะครับ เราจะอัปเดตข่าวสารข้อมูลการลงทุนทั่วโลก ความรู้เรื่องของการลงทุนต่างๆ มาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านครับ วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ